สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาตั้งรหัสล็อกหน้าจอของ Samsung กันนะครับ ซึ่งได้เกือบทุกรุ่นนะครับ ถ้าเราไม่ตั้งรหัสล็อกหน้าจอนะครับ ใครๆก็สามารถจะเข้ามือถือเราได้นะครับ อาจจะเกิดความเสียหายได้ในอนาคตนะครับ ถ้าสมมุติว่ามือถือเราหายหรือว่าผู้ไม่หวังดีมาเปิดของเรานะครับ เช่นถ้าเรายังไม่ตั้งรหัสล็อกนะ สมมุติว่าเครื่องปิดอยู่นะครับ แล้วเปิดนะครับ ทุกคนก็สามารถที่เปิดได้ ทุกคนก็สามารถที่จะเข้าไปใช้งานในโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับ ดังนั้นนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ใครเข้าโทรศัพท์มือถือของเราโดยไม่รับอนุญาตง่าย ๆนะครับ ให้เราเข้าไปที่การตั้งค่าเลยนะครับ หลังจากนั้นให้มาที่หน้าจอล็อกนะครับ และทีนี้มาที่ชนิดของการล็อกหน้าจอนะครับ ทีนี้การล็อกหน้าจอมันมีหลายรูปแบบเลยนะครับ เช่นรูปแบบการปัดนะครับ เขาบอกว่าไม่มีความปลอดภัยนะครับคือส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ใช้รูปแบบนี้กันนะครับ แล้วก็รูปแบบนะครับที่เขานิยมใช้กันหรือว่า PIN ก็คือตั้งรหัสตัวเลขนะครับ ถ้าเป็นรหัสผ่านนี้ก็คือจะมีความปลอดภัยมากก็คือเขาจะมีทั้งตัวอักษรและตัวเลขนะครับ ซึ่งสมมุติว่าคนไม่หวังดีก็จะเดายากนะครับ แต่การเข้ารหัสผ่านของเราจะทำให้เราไม่สะดวกนะครับ การเข้าก็ยุ่งยากนะครับ จริงๆแล้วที่นิยมตั้งกันก็คือรูปแบบกับ PIN นะครับ เราเข้าไปตั้งที่รูปแบบนะครับ และเขาบอกว่าวิธีนี้นะครับ เราต้องจำไว้ดีนะครับ ถ้าเราลืมนะครับ ต้องรีเซ็ตโทรศัพท์ใหม่และข้อมูลทั้งหมดจะถูกลบนะครับ ทีนี้ยุ่งยากเลยนะครับ ดังนั้นถ้าเราตั้งแล้วเราจำไว้ดีนะครับ ผมจะตั้งแล้วนะครับ หลังจากนั้นเรากดถัดไปนะครับ เขาบอกให้วาดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะยืนยันนะครับ แล้วเราก็ยืนยันครั้งที่สองนะครับ หลังจากนั้นเรากดเรียบร้อยนะครับ แล้วเรากดยอมรับนะครับ หลังจากนั้นให้เราเข้าไปใหม่นะครับ เราไปตั้งในรูปแบบพินนะครับ เขาบอกว่าในรูปแบบพินนี้นะครับ เราจะตั้งตัวเลขอย่างน้อยสี่ตัวนะครับ ผมจะตั้งทั้งหกตัวเลยนะครับ กดนะครับ กดดำเนินการต่อนะครับ และต้องใส่รหัสพินอีกครั้งหนึ่ง ตกลงครับ ทีนี้เราตั้งทั้งหมดสองรูปแบบแล้วนะครับ เราลองออกไปเพื่อใช้งานดูนะครับ โดยหลักการแล้วเขาจะใช้รูปแบบที่เราตั้งล่าสุดนะครับ เราลองออกไปเพื่อใช้งานดูนะครับ เห็นไหมครับ เขาให้ใส่รหัสพินนะครับ ซึ่งทั้งรหัสพินและที่เป็นรูปแบบนะครับ ถ้ามีใครล่วงรู้เรานะครับ เราสามารถจะเปลี่ยนได้เสมอนะครับ เราสามารถเข้าไปทำรายการที่คำสั่งเดิมนะครับ เพื่อเปลี่ยนรหัสได้เสมอนะครับ ดังนั้นก็คือเราจะใช้แบบไหนก็ได้นะครับ เลือกเอารูปแบบเดียว หรือเราเบื่อแบบนี้แล้วเราสลับกันไปสลับกันมา เราก็สามารถที่จะทำได้นะครับ คลิปนี้ผมทำให้ดูทั้งสองแบบนะครับ เราจะใช้แบบไหนก็ได้นะครับ แบบที่เราตั้งหลังสุดก็คือแบบที่เขาจะนำมาใช้นะครับ คลิปนี้เป็นการตั้งรหัสล็อคหน้าจอของมือถือ Samsung ทุกรุ่นเลยนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ